ซอยวัดพระเงินตรงข้าม มิตรไมตรีจ้า หน้าร้านนะคะ นี่คือป้ายหน้าร้านค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะ มีต้นไม้ประดับสวยๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันจ้า เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ พูแอปเปิลสวยๆ กระถางละร้อยห้าสิบค่ะพูแอปเปิล กระถางใหญ่ๆเลย ตรงนั้นออมชมพู ออมชมพูนี่กระถางละร้อยนะคะ ราคาส่งถูกมากเลย ซื้อสิบแถมหนึ่ง ดูนะคะ ออมชมพูจ้า แก้วกาญจนา อโกนิมาช้างแดง สีสวย กระถางใหญ่ๆ ร้อยห้าสิบบาท สวยมากเลยนะคะ ราคาเบาๆ สำหรับใครที่กำลังมองหา อโกนิมานะคะ สวยมากเลยจ้ะ แก้วกาญจนาอโกนิมา ด้านนี้จะเป็นเสน่ห์จาน เสน่ห์จันแดงไหมคะเนี่ย ไม่แน่ใจ ต้นใหญ่ๆ สวยมากเลยค่ะ พี่เสน่ห์จันแบบนี้กระถางเท่าไหร่คะ
อันนี้
ร้อยแปดสิบ
จันแดงนี่อะไร
จันแรงโกเมน ร้อยแปดสิบ
จันแดงโกเมนร้อยแปดสิบกระถางใหญ่มากเลยนะคะ ว้าว ใครกำลังมองหาเสน่ห์จันแดง จันโกเมน ร้อยแปดสิบใหญ่มากเลย ด้านในมีหลายแบบนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันจ้ะ ออมเพชรก็มี ออมเพชรห้าสิบบาท ต้นไม้ที่นี่สวยนะคะ สวยๆ สดๆ ทุกต้นเลยราคาส่งด้วยถูกมากเลยค่ะ อยู่ที่ซอยวัดพระเงินนะคะ ทางเข้าตรงป้ายด้านหน้าเลยจ้า กระถางใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวยกให้ดู ใหญ่มากค่ะ เงินไหลมา เดี๋ยวนะคะ เงินไหลมาสามกษัตริย์ ห้าร้อยอุ้ย นี่หลายต้นเลยนะคะ กระถางนี้ห้าร้อยห้าร้อย ใครกำลังมองหาแม่พันธุ์สะสมขยายพันธุ์นะคะ สามกษัตริย์จ้า เป็นแม่พันธุ์ได้สบายสบายเลยอะ่ะ ดูนะคะใหญ่มากเลย กระถางใหญ่ๆ ห้าร้อยค่ะ ด้านนี้ เงิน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 มาแล้ว หกสิบบาท เสน่ห์จันแดงต้นใหญ่ๆสวยๆ เสน่ห์จันโกเมน สวยมากเลยค่ะ เศรษฐีใหม่แปดสิบบาท กระถางใหญ่ๆ อวบๆ กีบเป็นกีบก้านเป็นก้าน สวยมากเลยนะคะ ขอบลายเขาอย่างชัดอะ สวยมากเลย กระถางแปดสิบมาดูกระถางแปดสิบนี่คือใหญ่มากเลยนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ไม่ผิดหวังนะคะ ดูค่ะ เสริมทรัพย์ เสริมทรัพย์ร้อยสามสิบ ซื้อไปตกแต่งบ้าน เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้ ลายสวย ต้นใหญ่ เสริมทรัพย์ร้อยสามสิบค่ะ กระถางละร้อยสามสิบเรามาดูกัน ดูกระถางนะคะ ใหญ่มากเลย ลายชัดเด่น สวยๆ ด้านนี้เป็นเกล็ดมรกต เกล็ดมรกต แปดสิบบาท กระถางละแปดสิบบาท สวยๆ กระถางใหญ่มากเลยค่ะ อโกนิมาสายพันธุ์ต่างๆ มีหลายแบบเลยค่ะ สำหรับใครสนใจดูป้ายหน้าร้านเข้ามาซื้อได้เลยนะคะ ราคาส่งถูกมากๆเลย นี่ แวะชม มาถึงได้ตัวนี้ก็คุ้มแล้วค่ะ เสน่ห์จันทร์โกเมน ออมชมพู เงินไหลมาสามกษัตริย์ ขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ยโสอีสานออนทัวร์ด้วยจ้า เดี๋ยวจะหาคลิปใหม่ๆ ขายต้นไม้สวยๆมาให้ดูเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้เป็นออมเงินใบกลมนะคะ ออมเงินใบกลม กระถางละห้าสิบบาท ห้าสิบ ห้าสิบ สวยๆ มาดูพลูทองค่ะ พลูพลูพลู พลูด่างพลูทองด้านนี้เลยนะคะ อ้าวมาดู มาดูนะคะ พลูด่าง พลูด่างพลูทองค่ะ ดูนะคะพลูด่างกระถางนี้ สิบแปดบาท กระถางใหญ่มากเลยนะคะทุกคน ดู กระถางใหญ่ๆทางนั้นเลย เงินไหลมา แปดสิบบาท ออมทอง ด้านนี้เป็นออมทอง นี่นะคะ ออมทอง ห้าสิบบาท ตระกูลออมก็น่ารักค่ะ ออมทรัพย์ คริสต์มาสค่ะ คริสต์มาสสวยๆนะคะ ตระกูลไหลอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ตระกูลไหลตระกูลออม สวยมาก ด้านนี้ เงินไหลมากระถางใหญ่ๆ ห้าสิบบาท ออมทรัพย์นะคะ สีสวย ดูต้นนี้ กระถางนี้ห้าสิบบาท คือใหญ่มาก ห้าสิบบาทนะคะ กระถางห้าสิบบาทใหญ่มากเลย ป้ายนะคะ เดี๋ยวจะดูให้ดูป้ายอีกทีหนึ่งค่ะ ดูนี่เลยค่ะ ใครสนใจแวะมาดูได้นะคะ ถูกมากเลย ไม้แขวนก็เยอะ ดูด้านในนะคะ โอเคนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้โสด้วยนะคะ อีสานออนทัวร์ จะพาชมต้นไม้สวยๆทุกทุกวันทุกๆอาทิตย์เลยจ้า